สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการดาวน์โหลดตัว Windows 11 นะครับ ที่เป็นไฟล์ Image นะครับดาวน์โหลดอย่างไร นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ Image นั้นไปใส่ในแฟลชไดรฟ์โดยใช้โปรแกรม Rufus ทำเป็น Image ไฟล์เป็น เพื่อที่จะเอาไปบูตนะครับ เหมือนเรา write แผ่นสมัยก่อนเนาะ write เหมือนใช้แผ่น CD DVD เพื่อไปบูตแต่ทีนี้เราจะบูตผ่านแฟลชไดรฟ์ยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่เจ้าตัวเบราว์เซอร์เนาะสักตัวหนึ่งอันไหนก็ได้ในผมใช้ Google Chrome นะครับ แล้วผมก็ search หาคำว่า Windows 11 ดาวน์โหลด นะครับ เราพิมพ์ keyword นี้เข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์แรกก็ที่ขึ้นมาก็คือเป็น microsoft.com นะครับ ก็จะมีเจ้าตัวดาวน์โหลด Windows 11 อยู่แล้ว นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมาเจอหน้าต่างว่าดาวน์โหลด Windows 11 ในกรณีที่เราจะสามารถให้เป็นตัวช่วยในการติดตั้ง Windows 11 ก็ได้ สมมติว่าเรามีกรณี Windows 10 อยู่แล้วเนี่ย ก็จะสามารถทำในกรณีนี้ได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะข้ามมาที่เมนูนี้ที่บอกว่าดาวน์โหลด this image Windows 11 วงเล็บ ISO เนี่ย ISO นะครับ ในการดาวน์โหลดเราก็เลือกเลยว่าต้องการดาวน์โหลด Windows 11 นะครับ Multi Edition นะครับแล้วเราก็กดดาวน์โหลด นะครับ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะมีบอกว่าคุณต้องการเลือกผลิตภัณฑ์ไหมว่าต้องการให้เป็นภาษาอะไรเนาะเราก็เป็นภาษาไทย นะครับ เราเลือกประเทศไทยของเรา แล้วเรากดยืนยันหนึ่งครั้งนะครับ ทางเว็บเขาก็จะเป็นWindows 11 ไทยมาให้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกด ดาวน์โหลดได้เลย มีเวอร์ชันเดียวนะครับ เป็น 62 บิต ดาวน์โหลดกด 1 ครั้ง นะครับ เราก็จะมีให้ดาวน์โหลดแล้วก็กดเซฟไว้เลย โดยปกติแล้วถ้าเป็นเครื่องเราที่เป็น Windows อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเซฟไว้ในบน ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะครับ กดเซฟไว้ได้เลย ในการโหลดก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามี ความจุของไฟล์ Image เนี่ยอยู่ที่ 4.9 จิกนะครับ นะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ ไปดูซิว่าไฟล์อยู่ตรงไหนนะครับ กดที่แสดงทั้งหมดก็ได้ หรือว่ากดตรงบริเวณนี้แล้วกด แสดงในโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ทีนี้เราพักไว้ก่อน ทีนี้เราไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม Rufus นะครับ Rufus Windows 11 หรือเป็น Rufus เฉยๆก็ได้พิมพ์ Rufus RUFUS นะครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวเรามีไฟล์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ พอเข้ามาก็ไปที่เว็บไซต์ rufus.ie เลยนะครับ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงไปด้านล่างเนาะ ตอนนี้เราหน้าแรกนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด ให้เราดาวน์โหลด Rufus เวอร์ชัน3.1.8 นะครับณวันนี้วันที่3วันที่ถึงวันที่ 18 มีนานะครับ 2022 เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดวันนี้ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมกด save นะครับ ทีนี้ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงโปรแกรม Rufus ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเพื่อติดตั้ง นะครับ หรือว่าถ้าใครหาไม่เจออยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ อยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น user access control นะครับ ให้เรากด yes นะครับ นี่เป็น security ของ Windows นะครับ พอกดขึ้นมาก็จะเครื่องโปรแกรมก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือโปรแกรม Rufus ก็จะขึ้นมาให้เรา เลือกได้เลย ทีนี้ถ้าใครมี แฟลชไดรฟ์ thumb drive พวกนี้นะครับ เราก็เคลียร์งานออกให้หมดนะครับ เมื่อกี้นี้เรามีไฟล์ขนาดประมาณเกือบ5กิก แฟลชไดรฟ์ก็ควรที่จะมากกว่านั้นก็สัก8กิกขึ้นไปพอดีนะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่เครื่องเลย เราเสียบเข้ามาในเครื่องแล้ว นะครับ อันนี้ในเครื่องมีไม่มีอะไรเคลียร์แล้วแต่มันมีไฟล์แต่ผมไม่ต้องการแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ format ได้เลย อันดับนี้ก็จะมีบอกว่าอ๋อแฟลชไดรฟ์เนี่ย device ก็คือเป็นแฟลชไดรฟ์ชื่อนี้มีความจุ 32 กิกก็คือมากกว่า 5 แน่ๆนะครับ แล้วเราก็จะ burn ISO image ก็คือเป็น Windows นั่นแหละที่เราดาวน์โหลดมาตอนแรก ให้เราไป select หาเลยกด select ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดคืออยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด win 11 underscore thai underscore x 64เวอร์ชัน1นะครับกดเลือกเข้ามาได้เลย พอเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เจ้าตัว Rufus มันก็จะจัดการข้างล่างให้เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เราไม่ต้องปรับอะไรเลยเราเอาตามนี้เลยนะครับ เราเอาตามที่เขาจัดการมาให้ เลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อของ volume label ได้ของเราว่าขอเป็น เขาจะตั้งเป็นชื่อนี้แต่ว่าเราเป็น Windows 11 นะครับเอา Win 11 เลยนะครับ Win 11 เอาตามเขานี่ก็ได้ x64 เวลาเราเอาไปใช้งานเราจะได้จำได้นะครับ ว่าอ๋อนี่มันเป็น Windows 11 นะเวอร์ชัน1 64 บิตนะครับ แล้วเราก็กด Start ได้เลย ก็มีคำเตือนนิดหนึ่งเรากดโอเค กดโอเคเพื่อทำงานต่อนะครับ โอเค แล้วมันก็จะ delete partition ของเรา ไฟล์งานทั้งหมดที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์มันจะลบทิ้งหมดเลย แปลงข้อมูลที่เป็นไฟล์ image ISO ของ Windows 11 เนี่ยไปอยู่ใน แฟลชไดรฟ์ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของที่มันจะรันได้เลย พอเสียบมันก็จะรันได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นไฟล์ ISO แต่เราครอบใส่แฟลชไดรฟ์ธรรมดา แล้วเราเอาไปเสียบเข้ากับเครื่องคอมเพื่อที่จะลงบูต Windows ใหม่เนี่ย มันจะทำไม่ได้ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำวิธีการก็คือนำ Image เข้าไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์เนี่ย โดยใช้โปรแกรม Rufus ใช้เวลาไปประมาณ 22 นาที นะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วก็สามารถกดโค้ดหรือกดกากบาทออกได้เลย นะเราก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลย นะครับ เดี๋ยวจะมีทำให้ดูเนาะวิธีการติดตั้ง Windows 11 ทำยังไงนะครับ จะลองดูครับ